ครับเมื่อกี้เจอดีเขาแล้วครับผมเดินชน รังมดแดงครับผมโอ้โห เต็มตัวเลยตอนนี้กัดเต็มตัวเลยครับผิดคิวครับผมเจอไอช่อน <laughs> โอ้โหดักดัก โอ้ เอาละครับอือ มาแล้วครับมาแล้วครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม ใน คลิปวิดีโอนี้นะครับผม Kekao Feel Like และก็ทีมงานนะครับโชเฟอร์โคกนะครับน้องโคกนะครับมาร่วมแจมด้วยนะวันนี้เราจะมาลงเบ็ดปลาไหลนะครับ นี่เราเตรียมมาประมาณสามสิบนะสามสิบอันนะครับ ซึ่ง การลงเบ็ดปลาไหลเนี่ยเราจะลง ตรงตรงนี้ฮะที่อยู่ริมริมขุมน้ำนะฮะตามพงป่าหญ้านะครับ ยังไงก็ขอฝาก ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับนี่คือ สถานที่การลงเบ็ดปลาไหลของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สถานที่ขุมเหมืองเก่านะครับที่หลังสยามเนรมิตเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาเร็วหน่อยนะ เพื่อ เรากะว่าลงเบ็ดปลาไหลเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วตอนประมาณสักสองทุ่มเกือบสามทุ่มเราจะมาดูอีกทีหนึ่งว่าปลาไหลมันกินเบ็ดเราไหมนะครับ วิธีการใส่ครับ ก็ เหยื่อในวันนี้เราใช้เหยื่อของหมูสามชั้นนะครับ แล้วก็เบ็ด ที่เราเตรียมมาก็ เบ็ดธรรมดาครับผมก็ไม่ใหญ่ไม่เล็ก นะ บริเวณที่ใส่ก็ตามใต้พงหญ้า นะครับ ตรงน้ำตื้นๆตรงที่มี โคลนตมนิดนึงนะส่วนอาหารที่มาดักมันเนี่ยก็ หมูสามชั้นที่มีความคาวแล้วก็ความเหนียวนะครับเวลาปลาไหลกินเนี่ย นะครับมันก็จะได้ไม่ต้องหลุดลุ่ยง่าย นะครับส่วนเบ็ดเราก็จะผูกใส่ทุ่นโฟมเหมือนเดิม เราจะไม่ผูกกับกอหญ้าเพราะกลัวว่าเวลามันมันกินเบ็ดเนี่ยมันก็จะพันกับกอหญ้า ซึ่งทำให้เรา ยากลำบากในการที่จะ ดึงตัวมันขึ้นมานะครับโอเคเรา ไปดูขั้นต่อไปเลยครับ เชื่อใจได้ครับโชเฟอร์โค้กเนี่ยก็เรื่องของเบ็ดปลาไหลเนี่ย ซึ่งโชเฟอร์โค้กเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะถนัดนะครับในการลงเบ็ดปลาไหลนะครับ หรือแม้กระทั่งการหาสถานที่ในการลงเบ็ดปลาไหลเนี่ยโชเฟอร์โค้กเนี่ยเขา ถนัดมากนะครับ ส่วนคืนนี้จะได้ตัว หรือไม่ได้ตัวยังไงนะครับ ก็ลองติดตามดูกันไปเรื่อยๆครับแต่ก็ทาง โชเฟอร์โค้กบอกก็ ไม่การันตีนะครับ ว่าจะได้ตัว <laughs> เพราะยังไม่มั่นใจนะครับ โอเคเราติดตามกันไปเรื่อยๆครับเรามาดูบรรยากาศนะครับสถานที่ โชเฟอร์โค้กครับ คืนนี้คิดว่า
ครับผม
จะได้ตัวไหมคืนนี้
ไม่แน่ใจครับผมเพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วครับ
อ๋อไม่แน่ใจนะ
แต่ปลาน่าจะลดรวมนะครับ
อืมกลัวลงเบ็ดปลาไหลเนี่ยกลัวปลาจะมากินใช่ไหม อืม แต่ก็ยังสรุปไม่ได้นะก็คือว่าคืนนี้เราจะมาดูกันอีกทีใช่ไหมโอเค เราติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ นี่ครับสถานที่ โอเคครับพอดีโชเฟอร์โค้กบอกว่าเขาเจอรูปลาไหลครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปลาไหลมันจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นี่ครับ จะสังเกตว่ามันจะเป็นน้ำน้ำคำนิดนึงนะ แล้วก็จะมี อ่า มีทางปลาไหลที่มันจะโผล่ขึ้นมาหากินเหยื่อนะครับ เดี๋ยวโชเฟอร์โค้กก็ จะใส่เหยื่อดักมันอีกทีหนึ่งนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับที่เจอรูปลาไหลนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโชเฟอร์โค้กเลยครับนี่ครับคือวิธีการนะครับ ถ้าเกิดเราเจอรูปลาไหลนะครับเราจะใช้เหยื่อเนี่ยแทงเข้าไปในรูของมันเลยนะครับ เพื่อให้ปลาไหลได้เห็นเหยื่อของเรานะครับ ถ้าเกิดมันกินเหยื่อเนี่ยมันก็จะติด เบ็ดทันทีเลยครับผมเดี๋ยวดูวิธีการนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ดูทางเดินของเราครับ ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆนะครับ เวลามาหาอยู่หากิน วิถีพื้นบ้านทั่วไปนะครับ เนี่ยเราต้องเดินข้ามท่อนไม้ต้นไม้ที่มันล้มฟาดของไว้นะครับ อย่างน่ากลัวนะครับ ตรงนี้เลยครับ ถ้าเกิดใครเดินข้ามไม่เป็นนี่คือตกน้ำนะครับ ตรงนี้ โอเค นี่เลยครับ ตรงป่าหญ้าที่อยู่ตาม ริมฝั่งขุมน้ำเนี่ย มีแน่นอนครับผม อะไรอุ้ยแม่งเอ้ยครับ เมื่อกี้เจอดีเขาแล้วครับผม เดินชนรังมดแดงครับผม โอ้โห เต็มตัวเลย ตอนนี้กัดเต็มตัวเลยครับ โอ้ย นี่นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย แค่มาลงเบ็ดปลาไหลก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เต็มตัวเลยครับตอนนี้ ครับ ติดตามกันไปยาวๆเลยครับ โชเฟอร์โคก ตอนนี้ได้กี่อันแล้วที่ลงไป ได้ถึงสิบอันหรือยัง
ยังครับผม
อ๋อไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ
ไม้ไม่สวยครับไม้ไม่
โชเฟอร์โคกเขาบอกว่าต้องเดินหาหมาย หมายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องเดินดูกันไปยาวๆครับผม ติดตามกันไปครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่จะมาลงเบ็ดปลาไหลเนี่ย เมื่อกี้ก็เดินชนรังมดแดงครับผม โอ้โห เต็มตัวเลยเมื่อกี้ กล้องเกิ้งกระเด็นไปคนละทิศละทางเลยครับ กัดด้วย เจ็บมาก ลุย เพื่อท่านผู้ชมที่จะรอดูปลาไหลของเราในคืนนี้นะครับผม ติดตามกันไปยาวๆครับ โอ้ สุดยอดครับ กว่าจะหลุดจากรังมดแดงเมื่อกี้ โดนกัดยันไข่ครับผม โอ้ แสบไปหมดเลย เจ็บปวดมาก มา นี่แหละ เขาบอกว่าเล่นกับอะไรอย่าไปเล่นกับมดแดง เพราะมดแดงมันกัดไม่ปล่อยนะ เราต้องเก็บตัวมันออกไปนะครับ โอเค เรามาดูบรรยากาศในการลงเบ็ดปลาไหลของโชเฟอร์โคกของเรานะครับ ตอนนี้โชเฟอร์โคกก็เครียดๆครับ มองหาหมายไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ หมายไม่สวยนะครับ
เดินยากครับ
เออ
ชันด้วย
เดินเดินยากแล้วก็โดนหญ้าบาดขากันหมดนะครับ นะแต่ยังไงก็ต้องสุ่มไปครับ เราไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะ นี่คือหมายที่โชเฟอร์โคกเขาจะลงนะครับ เขาไปทำที่ลงไว้แล้วเลย ติดตามกันไปยาวๆครับ เจอทีเด็ดครับ ถ้าเกิดใครเดินเข้าป่าเนี่ยไม่ดูดีๆนะครับผม มีแต่มดทั้งนั้นเลย นะ ถ้าเกิดเดินชนนี่ก็ซวยกันนะครับผม อย่าไปใกล้มันเท่านั้นครับ ไปละ ไปเลยครับ ตอนนี้ โชเฟอร์โคกเดินหาหมายครับ เพื่อ ท่านผู้ชมทั้งนั้นนะครับ ลุยป่าเจอมดแดง แถมยังหาหมายไม่ ค่อยโอเค แล้วก็ไม่ค่อยเจอเลย นี่แหละ หมายที่ดีของเรา ก็จะอยู่เป็นป่ารกๆแบบนี้ นี่ครับ ดูน้อง โชเฟอร์โคกของเรานะครับ
เยอะเยอะ
ตอนนี้เขาก็บอกว่าหมายข้างหน้านู้นนะครับ มีตัวแน่นะครับ แต่จะตัวเล็กตัวใหญ่ ก็ มาดูกันอีกทีหนึ่งเอาอีกแล้วครับผมโชเฟอร์โคกเขาบอกว่ามีเจอดีครับนะ ไหนล่ะ ไหนดูดึงขึ้นดิ ฮะ
ไอ้ยุกเองไอ้ยุกเอง
ฮะ
ยุกเอง
ไหนครับโชเฟอร์โคกบอก ให้ผมมายกเองนะครับ
คิวผิดคิวบอกว่าผิดคิวครับผมผิดคิว
จะผิดคิวไหม มาลงเบ็ดปลาไหลเจอปลาอะไร ดูเลยครับดูเลยดูดูดู ผิดคิวครับผมเจอไอช่อน <laughs> โอ้ ตายแล้วมาลงเบ็ดปลาไหลเจอไอช่อนครับผม <laughs> โชเฟอร์โคกถือ โอ้ ตัวนี้ก็ <laughs>
ผิดคิวครับพี่น้องผิดคิว เอาใหม่ครับ
ตัวแข็ง นะ โอ้โหถือว่าโชคดีโชคร้ายครับเนี่ยโชเฟอร์โคกภูมิใจไหม
ช่อนครับสายสวยครับ ภูมิใจครับ
ภูมิใจครับ <laughs> สุดยอดเลยครับโอ้ผิดคิวมา อันนี้ครับ
ได้ต่อเหยื่อใช้ได้ต่อ
โอเคโอเค ครับติดตามกันไปครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะมา ดูเบ็ดที่เราลงไว้นะครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ สามทุ่มครึ่งครับผม เรามาดูกันอีกทีว่าจะมีลุ้นไหมจะมีผิดคิวเข้ามาอีกตัวไหมนะครับ แล้วก็ ความตั้งใจของเราเนี่ยก็คือปลาไหลมันจะมากินเบ็ดของเราไหมต้อง ตามไปดูครับผม ว่าโชเฟอร์โค้กเนี่ย จะหมานไหมคืนนี้ต้องดูกันไปเรื่อยๆครับเพราะว่า เพิ่งจะดูแค่เบ็ด อันแรกเองนะครับ นี่เลย นี่ก็ หลังที่สองแล้วครับผม มีวี่แววไหมโชเฟอร์โค้ก ต้องใส่ให้ จมลงไปเลยได้ไหม ให้ติดพื้นไปเลย โอเค
มีดึงครับผมดึงครับ
โอเคครับนี่รู้สึกว่าจะมีดึงแล้วครับผม นะ ได้ลุ้นไหมได้ลุ้นไหม นะ โอ้โห
ดูหน่อย
เสียดายครับ นี่เบ็ดอันที่สามเองครับผม มีลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้น นะ เมื่อกี้โชเฟอร์โค้กดีใจหมดเลยเมื่อกี้ว่ามีมีดึงครับมีดึงนะ
มันรุด
เออเราเราต้องเปลี่ยนเหยื่อไปด้วยนะครับผม ถ้าเกิดมันกินเหยื่อหมด เพราะมันมีรางแล้วเพราะว่ามันมีดึงกินอาหารอยู่ นะ แค่เรายามมาอันนี้อันที่ที่ห้านะครับผม เบ็ดอันที่ห้าแล้ว ก็มีเค้าโครงว่ามันจะมากินอาหารของเราที่เราใส่ไว้นะครับเราไปดู อันต่อไปได้เลยมีดึงไหม มีดึงครับมีดึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมีดึงไหม เออเนี่ยดึงยากมาเลย เออ แห้วอีกแล้ว เปลี่ยนเยอะเลย นะ เราน่าจะมาดึกเกินไปแล้วเนี่ย หมายอย่างเงี้ย
คิดเกือบทุกครั้งเลยว่ะนะ โอ้อะไรขาด
ครับเราไปดูอันต่อไปเลยครับนะครับ ตักดัก โอ้ย ตกน้ำ โอ้ ว่าแล้ว แหมเอ้ย ตกน้ำนะครับ โอ้ย เรียบร้อย ฮะ เรียบร้อย นี่นี่ โอ้เอาเข้าไปเอาเข้าไป เรียบร้อยครับเปียก แหม เออ
แรงแรงเข้าใจ
นี่นี่นี่ตรง โอ้เขียดเยอะ
นี่ก็ดึงมัน
โอ้ย ไปไปไป มีลุ้นครับมีลุ้นครับตัวนี้ มีดึงมีดึง แต่ทำไมมันดึงเงียบๆฝั่งนู้นเป็นไงบ้างนี่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ นี่ไง
โอ้โห
นี่ก็ดึงใช่ไหม
ครับผมพวกหมาเนี่ยครับผม
ไหน ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นเอาละ
ลงมาไหมลงมา นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ครับ มีดึงฮะมีดึงมีดึงลุ้นครับลุ้นลุ้น จะผิดคิวหรือว่าจะเป็นของแท้ เอาเข้าไปเลยเอา มีดึงไหม มีอย่าแห้วแล้วกัน นะ
ถึงลงรูเลยเหรอ
ค่อยๆครับค่อยๆลุ้นครับลุ้นลุ้น
อ่าดึงลงรูเลย
นี่เลย เดี๋ยวต้องตัดหญ้าออกไปทุนเปียกหมดแล้วครับตอนนี้
มีอยู่มีอยู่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 
อยู่ใช่ไหม เอาละครับอือมาแล้วครับมาแล้วครับ นะ ว้าวนี่เลย นี่เลยครับนี่เลยเดี๋ยวเอาหญ้าออกโหยมาแล้วครับ ปลาไหลตัวเป็นๆนะครับ ว้าว ไหนโชเฟอร์คุกโชว์หน่อย ว้า
ได้สวยครับได้สวย
ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนไหนโชว์หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไซส์สวยไซส์สวย ทริปนี้นะครับประสบความสำเร็จครับ ได้มาแล้ว นะครับ สุดยอดเดี๋ยวเรารอไปลุ้นอีกอันนึงครับที่ที่มันดึงอยู่ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ผมก็ลงทุนตกน้ำไปแล้วครับผม <laughs> ตกไอ้สะพานไม้เมื่อกี้ แทบจมอะครับผมทำ เพื่อคนดูต้องทุ่มเท นะครับใส่ใส่นู่นเลย ต้องทุ่มเทต้องทุ่มเทเอายกหน่อยยกหน่อย โชว์พกเดี๋ยวเดี๋ยว เอายกหน่อยยกหน่อย เยี่ยมมาก จัดไปครับมันมีตัวครับผมแต่มันอาจจะตัวไม่ใหญ่นะ ตัวไซส์ เล็กแต่ที่ระวังมากที่สุดก็คือตอนนี้ผมระวังไอ้รังมดแดงครับผม ถ้าเกิดเดินชนนี่ก็เรียบร้อยเลย
อันนี้ไว้ก่อนเนาะ
อ่าโอเค
เนาะ
จัดไปโอเค
ไม่ค่อยงั้น
ติดตามกันไปเลย เดี๋ยวมาลุ้นอีกคันครับผม ว่าเจอไหม นี่ครับมีดึงเหมือนกันครับ
ได้ตัวอยู่
ฮะ เอาละครับอ่าโชเฟอร์โคกบอกมีตัวครับผมมดก่อกัดครับผมตอนนี้โหไม่รู้เดินชนตอนไหนมีตัวแน่นะ
ผิดคิวครับผม
ฮะ
คิวครับ
เอาละอะไรเนี่ย
ผิดคิว
ไหน โอ้โหไหนโชว์หน่อย ผิดคิวครับผมไอช่อนครับโอ้โหนึกว่าปลาไหลทั้งมดทั้งปลาโอ้โหผิดคิวกันหมดเลยคนก็ผิดคิวครับ <laughs> ผิดคิวกันหมดเลยตอนนี้ โอ้โห สุดยอดตอนเนี้ยตามตัวผมมีแต่มดครับผมมดแดงเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดู คันต่อไปเลยครับโอเคครับตอนนี้มาถึงหลังนี้อันที่สิบกว่าตอนนี้มีลุ้นครับผม
ผิดคิวก็ผิดคิว
ผิดคิวไหม ผิดคิวหรือปลาไหลโอ้โหผิดคิวอีกแล้วครับผม
เอาเอาเลยนะ
ปลาบูนะครับโอ้ยผิดคิวตลอดเลยครับผมไอตัวที่ตั้งใจจะเอาไม่มีฮะมีแต่ผิดคิวทั้งนั้นเลยนะครับ โชเฟอร์โคกบอกเซ็งเลยนะครับผมเดี๋ยวเราอาจจะมาอีกประมาณห้าทุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปยอดกันว่าเราจะได้ ปลาไหลกี่ตัวแล้วก็ แบบผิดคิวกี่ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนห้าทุ่มครับผมสวัสดีครับ โอเคครับ อรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สองแล้วนะครับผมเรามาลุ้นกันว่ารอบนี้จะได้ตัวไหมนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ นี่เลย เดินทาง นะครับ ดูอันแรกเลยครับผม ว่าจะลุ้นตัวกันไหม อ่าไม่มีครับผม นะ เราก็จะทำการ เก็บไปเลยครับผม โอเคครับเอาอีกแล้วครับมีผลลัพธ์นะครับผม นะ อันนี้ไม่มีไม่มีผิดคิวนะครับผมนี่คือปลาไหลนะครับปลาไหลได้อีกตัวแล้วครับผมไหนโชเฟอร์โคก โชว์หน่อยครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
ตัวเล็กครับผมตัวเล็กมากเลย
อืม โชเฟอร์โคกบอกว่าตัวเล็กครับผม
ซื้อ
โอเคครับนี่นะครับผลงานของเรานะครับในคืนนี้นะ ที่เรามาเก็บกู้นี่ก็คือนี่คือรอบ ที่สองนะครับ ได้มาแล้วอีกหนึ่งแต้มนะครับผม เดี๋ยวเราติดตาม กันไปยาวๆครับผมเรามาดูหมายต่อไปนะครับ ว่าจะได้ตัวไหมนะฮะ โชเฟอร์เขาก็ลุ้นกันอยู่ครับ
มีเนาะ
นะครับ
เขามีกันเนาะอยู่นี่เนาะ
ตรงนั้นก็ไม่มี เราต้องลุยป่าลุยดงไปอย่างนี้แหละ
รองเท้าครับผม
<laughs> นี่ครับคือรองเท้าหลุด นะครับตอนที่ ตกน้ำ เรียบร้อย โอเคครับนี่ก็หมายสุดท้ายแล้วนะครับผม เรามาลุ้นกันว่ามีไหม โอ้ยแห้วนะครับผม นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปยอดกันนะครับว่า คืนนี้ที่เรามา ลงเบ็ดปลาไหลเนี่ย จะมีผลลัพธ์เป็นแบบไหนนะฮะได้กี่ตัว มีอะไรมั่งนะฮะโอเคครับเราไปสรุปยอดกัน โอเคครับเราจะมาสรุปในการลงเบ็ดนะครับในรอบนี้นะครับก็จะมี ปลาช่อนนะครับสองตัว แล้วก็ ปลาไหล สองตัว นะครับ แล้วก็จะมีไอตัวผิดคิวเข้ามาอีกครับนี่ตัวหนึ่งก็คือปลาบู นะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเมนูที่ เราจะทำต่อไปก็ รอติดตามนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับว่าเราจะทำเมนูอะไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมนะ คลิปนะครับในการทำมาหากินนะครับ ต่อไปนี้ผมอาจจะทำคลิปในการท่องเที่ยวนะครับ เข้ามา ขั้น กับคลิปที่เราทำมาหากินหรือเกี่ยวกับ การทำอาหารนะครับ เพื่อไม่ให้ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดู นะคลิปวิดีโอ นะครับ เกิดอาการเบื่อหน่ายแล้วก็จำเจนะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ จุดไฮไลท์การท่องเที่ยวในส่วนของ ทางใต้หรือสถานที่ต่างๆในจังหวัดต่างๆนะให้รับชม ขั้นกับ คลิปที่ ทำเกี่ยวกับพวกอาหารและก็การทำอาหารกินแบบพื้นบ้านนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผม ก็ขอขอบคุณสำหรับ ยอดติดตาม ที่กด ให้กับผมนะครับ Kekao Feel Like รู้สึกใช่รู้สึกชอบนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นหลักร้อยแล้วนะครับ ในอนาคตก็หวังว่าจะมีการกดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมครับ สวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ ทอดปลาไหลก็กำลังเข้าที่แล้วครับผมกำลังเหลือง เออ
มันสิมันสิกินบ่ได้ก็ย้อนเราเนี่ยละกล้วย
ว้าว